ซลาตันพูดถึงบาโลเตลลี่ที่อินเตอร์มิลานมีกฎถ้าเราแพ้สองนัดติดต่อกัน เงินเดือนประจำสัปดาห์ของเราจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าเราจะกลับมาเล่นดีอีกครั้ง วันหนึ่ง เราแพ้ในบอลถ้วย และในลีกเซเรียอาภายใน สาม วัน เราทุกคนจึงรู้ว่าเงินเดือนประจำสัปดาห์ของเราจะถูกเลื่อนออกไป ระหว่างการฝึกซ้อมบาโลเตลลี่หายไป มูรินโญ่พยายามติดต่อเขา แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ ครึ่งชั่วโมงต่อมาประธานกลับมาในสีหน้าที่โกรธจัดพร้อมกับพูดว่ามาริโอเข้าใจภาษาอิตาลีจริงๆหรอ ซึ่งพวกเราตอบว่าใช่ แต่เขามาหาผมในสำนักงานเพื่อขอเงิน ผมบอกเขาว่าเราแพ้สองนัดติดต่อกัน ดังนั้นเงินเดือนจะถูกเลื่อนออกไป เขาบอกกับผมว่าเขาไม่สนใจ ต่อให้แพ้ร้อยแมตช์เขาแค่อยากได้เงินของเขา มาริโอบอกกับประธานว่าผมไม่เกี่ยวกับปัญหาของคุณ แล้วประธานก็บอกกับเราว่าจากนี้ไปผมจะจ่ายเงินให้ทุกคน เราถูกจ่ายเงินเป็นครั้งแรกหลังจากแพ้สองนัดติดต่อกัน จากนั้นก็เริ่มส่งบอลให้เขามากขึ้น เพื่อให้เขาทำประตู เพราะเขาสู้เพื่อเราและเผชิญหน้ากับประธาน